เธอบอกว่าอ้าวแล้วลูกในท้องเธอล่ะจะทำยังไงก็เป็นลูกของเขานะซึ่งเธอช็อกมาก เขาก็บอกว่าเขาจะส่งค่าเลี้ยงดูให้ เดือนละ10,000เหมือนเดิม สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว UK คลิปนี้ เราก็จะมาต่อกันที่ อีกแล้ว <laughs> มีFC นะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเวลาอ่าน หรือเวลาคุยเนี่ย คำว่าอ่านในคลิปเยอะมากขอบคุณนะคะที่เข้ามาติชม จะพยายาม ลดคำติดปากว่าอ่าให้มันน้อยลงนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้เรื่องของเมียฝรั่งเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องของ ผัวเมียคู่หนึ่ง คนไทยกับ ต่างชาติ เรื่องมีอยู่ว่า น้องท่านหนึ่ง สมมติว่าชื่ออะไรดี ชื่อลั่นทมแล้วกันนะ ลั่นทมแต่งงานกับ สามีชาวต่างชาติก่อนแต่งงาน เธอมีลูกกับอดีตสามีคนไทย แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไม่ไปพูดถึงนะคะเรามาเล่าถึงชีวิต ช่วงที่เธอมีสามีต่างชาตินะคะ หลังจากที่ แต่งงานกับสามีต่างชาติแล้ว เขาก็ไปตกแต่งตามประเพณีไทยนะคะผูกข้อไม้ข้อมือ แต่ว่า เงินค่าดองหรือค่าสินสอด ทางพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย ฝรั่งก็พอรู้ธรรมเนียมไทยเพราะว่าเขาเคยผ่านการแต่งงานกับคนไทยมาแล้วแล้วก็หย่าร้างกันมานะคะ พอแต่งงานกันเสร็จแล้ว ก็ยังช่วงแรกยังไม่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ฝ่ายน้องผู้หญิงก็อยู่เมืองไทยฝ่ายฝรั่งก็อยู่เมืองนอกก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาแบบเนี้ย ปีละครั้งเพราะว่าเขาสามารถมาได้ปีละครั้งลางานได้ปีละครั้งนะคะ ชีวิตก็ราบรื่นราบรื่นแบบเนี้ยเป็นไปมาเขาก็ส่งเงินมาให้เดือนละ10,000เพราะว่ากำลังในการส่งของเขาเป็นแค่นั้น ทีนี้ ผู้คนรอบข้าง จะมีปัญหา เวลาถามเธอว่า สามีส่งให้เดือนเท่าไหร่เธอก็บอกว่าส่งให้เดือนละ10,000เพราะว่าอยู่บ้านนอก บ้านของเธอน่ะอยู่บ้านนอกก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย พ่อแม่ก็ทำนานะคะเธอก็ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาทำสวนไป ลูกก็ยังเล็กอยู่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร10,000ถือว่าเยอะสำหรับเธอและครอบครัวไม่มีปัญหา นะคะ ดังนั้นก็อย่ามายุ่งอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวของเธอเลย ซึ่งชาวบ้านก็ไปซุบซิบนินทานะคะว่าได้ผัวฝรั่งผัวส่งให้แค่เดือนละหมื่นไม่เหมือนบ้านนู่นบ้านนี้ลูกบ้านนั้นลูกบ้านนี้ที่ พอได้ผัวฝรั่งเขาก็มาสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตให้อีบ้านนี้มีผัวฝรั่งผัวส่งให้แค่เดือนละหมื่นแถมไม่ได้มา สร้างบ้านสร้างอะไรให้ แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือมาหาปีละครั้งแค่นั้นเองโอ้ยอันนี้เขาจะเอาจริงหรือเปล่าหรือว่า เขาไปมีคนอื่นแล้วตัวเองเป็นแค่คนคั่นเวลา แต่ว่าเขาลืมไปว่าเธอได้จดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมายกับสามีต่างชาติคนนี้นะคะแล้วตอนนี้เธอก็กำลังตั้งท้อง ลูกของเขาอยู่ หลังจากที่อยู่ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ วันหนึ่ง เขาก็มาหาเธอและบอกว่า อยากหย่าเพราะว่าตอนนี้ เขาได้เจอ ผู้หญิงคนใหม่ ที่อยู่ในประเทศเดียวกับเขา มันสะดวกในการที่ จะจอยกันในทุกๆเรื่อง นะคะ เธอบอกว่าอ้าวแล้วลูกในท้องเธอล่ะจะทำยังไงก็เป็นลูกของเขานะซึ่งเธอช็อกมาก เขาก็บอกว่าเขาจะส่งค่าเลี้ยงดูให้ เดือนละหมื่นเหมือนเดิม แล้วก็จะเซ็นรับรองบุตรให้ นะคะ ทีนี้พอหลังจากที่โอเคในเมื่อผัวไม่รักแล้วเธอ ก็ยอมอะนะคะเธอยอมเธอเป็นผู้หญิงแบบง่ายๆอะยอมอะไรก็ได้ ถึงจะเจ็บช้ำแต่ก็ยอม พอหย่ากันเสร็จ เขาให้เงินเธอมาก้อนหนึ่งเงิน100,000นะคะให้มา100,000เพื่อที่ เป็นการไถ่โทษแล้วก็ ที่ทำให้เธอผิดหวัง แล้วก็เขาก็จะส่งให้ทุกเดือนอย่างนี้เรื่อยมาเรื่อยมา ทีนี้ ชีวิตของเธอ เธอก็หลังจากที่คลอดลูกเสร็จแล้ว ก็มีคนแนะนำเธอนะคะว่าการที่อยากได้ผัวฝรั่งเนี่ย เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะไม่ใช่เดี๋ยวนี้หลายปีเป็น10 ปีที่แล้ว10 กว่าปีก่อน เป็นคนเยอรมัน เขาก็จะมีเขาจะเชิญไปประเทศเขานะคะแต่ออกคุณต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วก็ไปพักที่บ้านของคนเนี้ย จากนั้นเขาก็จะลงประกาศหาคู่ให้ทางหนังสือพิมพ์ทางเยอรมันเขาจะเป็นอย่างนั้นอันนี้จริงจริงเท็จแค่ไหนดิฉันไม่รู้นะคะจากที่น้องเล่าให้ฟัง หนังสือพิมพ์ของเยอรมัน เขาก็จะบอกมาอย่างนั้นก็พอประกาศหาคู่เสร็จแล้ว พอมีผู้ชายมาสนใจเขาก็จะมาหาที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ออกไปคุยกันพอออกไปคุยกันถ้าถูกใจกันก็ จะออกไปขับรถออกไปข้างนอกไปศึกษากันแต่ว่าคุณต้องกลับมาบ้านในภายในคืนนั้นนะคะไม่ให้ไปค้างที่อื่น ก็ตกลงปรงใจก็คือ คบกันไปคบกันมาเธอก็เลือกอยู่หลายคนในที่สุดเธอก็ได้ฝรั่งคนหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ กลับไปเมืองไทยเขาก็กลับไปสร้างบ้าน สร้าง อะไรให้เธอซื้อรถซื้อลา แล้วก็ plan ว่าเขาจะเมื่อเขาเกษียณเขาก็จะย้ายมาอยู่เมืองไทยในทุกๆเดือนคนนี้เป็นฝรั่งที่พอมีกระตังนะคะเขาจะส่งให้เธอเดือนละ50,000ถึง100,000เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่ง2 ปีผ่านไป ฝ่ายสามีของเธอสามีฝรั่งคนนี้เสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจวายในประเทศของเขา ซึ่ง เธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขานะคะ เพราะว่าเขา plan ว่าหลังจากที่เขาเกษียณแล้วถึงจะมาจดทะเบียนสมรสกันซึ่งเธอไม่หมายในเรื่องการจดทะเบียนสมรสเลยเพราะเธอผิดหวัง ในครั้งแรกแล้ว แค่เขามาสร้างบ้านมาซื้อรถมาส่งเงินให้เธอทุกเดือนเธอก็พอใจในจุดนี้แล้ว แต่พอเขาเสียชีวิตขึ้นมามีหลายคนบอกเธอว่า ต้องฟ้องเอาสมบัติของเขามาเป็นของเรา ซึ่งเธอก็ไม่สนใจเธอไม่สนใจที่จะไปฟ้องร้องอะไรเลยเพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีสิทธิ์ในเงินในส่วนนั้นเพราะว่าเธอแค่เป็น girlfriend ไม่ได้เป็นเมียนะคะ แต่เธอก็เสียใจอยู่พักหนึ่ง หลังจากที่ ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเธอก็แค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะหลังจากที่แฟนคนที่สองเนี่ยฝรั่งคนที่สองส่งเงินให้ใช้เธอก็อยู่บ้าน ก็ใช้จ่ายเริ่มใช้จ่ายมือเติบขึ้นแต่เธอก็ยังมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่มีรายได้อะไร เธอก็ทำเป็นมินิมาร์ทอยู่ หน้าบ้านเธอนะคะ ขายของให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันขาย ซึ่งเราก็รู้นะคะในการขายของแบบเนี้ย มันไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแต่เป็นเงินหมุน นะคะ หลังจากที่เธอได้แฟนคนที่สองเสียชีวิตไปแล้ว เธอก็ทำเหมือนเดิมก็คือ ไปประเทศเยอรมัน ซึ่งในสมัยก่อนก็ไม่รู้ว่าวีซ่ามันจะง่ายหรือมันจะยากหรือจะอะไรนะคะแต่สมัยนี้ยาก พอเธอได้ไปเธอก็ไปได้แฟน มาคนหนึ่ง ฝรั่งคนนี้ ก็เกษียณเขาเกษียณนะคะเป็นฝรั่งที่เกษียณแล้วดังนั้นเขาก็มาอยู่ที่เมืองไทยกับเธอ ไม่ได้แต่งงานกันเหมือนเดิมแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่มาอยู่ที่บ้านของเธอแต่เขาซื้อบ้านไว้ที่ ประเทศ <laughs> อยู่ที่เมืองชายฝั่งแล้วกันนะคะเป็นจังหวัดหนึ่ง แล้วทีนี้ พอหลังจากที่ใช้ชีวิตกันเขาบอกเธอว่าเธอสามารถมาเยี่ยมครอบครัวที่จังหวัดได้แต่ว่าเธอต้องอาศัยอยู่กับเขาที่จังหวัด บ้านที่เขาซื้อไว้เนี่ย เขาไม่ให้เงินเธอใช้แต่ว่าเธออยากได้อะไร ให้ใช้อยู่เดือนละ 5,000 เห็นว่าอย่างนั้นนะ 5,000 แต่ว่าอย่างอื่นเขาก็ไม่ได้ให้อะไรแต่ว่าถ้าเธออยากได้อะไรเขาก็จะซื้อให้แต่เธอนะคะลูกหลานหรืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่สนใจเขาไม่สนใจหรือเขาสนใจในแค่เธอ ก็เลยถามเธอว่า ทำไมเธอยังอยู่กับผู้ชายคนนี้ เธอบอกว่าเธอเหงาเธอต้องการใครสักคนที่จะตื่นขึ้นมา คุยกันในแต่ละวันไปซื้อของด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันมาทำสวนด้วยกันทำอาหารกินด้วยกัน แล้วก็ ชีวิตแค่นี้เธอต้องการชีวิตแค่นี้ เพราะว่าลูกเต้าหรือพ่อแม่เธอก็ มีบ้านมีเงินในทุกๆเดือนที่ สำหรับที่จะใช้ได้ตลอดแล้วก็เงินที่หมุนเวียนในร้านสามารถรันตัวเองได้โดยที่เธอไม่ต้องส่งเสีย เธอบอกว่าเธอมีความสุขในแค่นั้นของเธอถึงคนจะอื่นจะบอกว่า ฝรั่งคนนี้ขี้เหนียวมากเห็นแก่ตัวที่สุดแต่เธอไม่สนใจค่ะเธอบอกแค่ว่าเขารักเธอ เขาไม่เคยตบตีเธอเขาไม่เคยด่าว่าเธอ อยากไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันหรือว่า ซื้ออะไรกินก็จะทำด้วยกันเธอมีความสุขในตรงนี้เวลาไปต่างประเทศก็ไปด้วยกันมาก็มาอยู่ด้วยกัน เธอบอกว่าเธอมีความสุขมีความสุขแค่นี้จริงๆคนอื่นจะมองยังไงก็ช่างเรื่องนี้ก็จบด้วย แบบนี้นะคะ ชีวิตคนเราบางครั้งคนเราความต้องการ มันก็จะต่างกันบางคนก็ต้องการครอบครัวมีเงินด้วยก็ดี อยากไปอยู่ต่างประเทศบางคนก็อยู่เมืองไทยดีกว่ามีเงินด้วยก็ดี บางคนก็จะเหมือนน้องท่านนี้นะคะที่ ไม่ต้องไปอยู่เมืองนอก ก็อยู่เมืองไทยขอให้มีคนรัก ขอให้เขารัก แค่นั้นพอ จากนั้นก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เรื่องนี้ก็เอวังด้วยประการฉนี้สำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดกระตุกกระตักหรือว่ามีอาเออมากก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปครั้งต่อๆไปจะพยายาม ลดคำติดปาก ลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือจนไม่มีเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ